สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับการเพิ่มพลังให้กับตัวละครถาวรนะฮะโดยการนะครับเก็บกล่องสมบัติครับใน map ต่างๆนะครับให้ครบให้เยอะให้มากที่สุดนะครับยิ่งคุณเก็บเยอะคุณก็จะได้ stat มากๆนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นไงก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะฮะ โอเคในส่วนของกล่องสมบัติเนี่ยมันก็กระจัดกระจายอยู่ตาม map ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูก่อนแล้วกันว่ามันเข้าไปดูยังไงนะก็ให้ทุกคนครับกดไปที่ขวาบนนะฮะ แล้วก็ไปที่บันทึกนะแล้วก็บันทึกผจญภัยล่างสุดนะฮะแล้วก็เลือกไปที่กล่องสมบัตินะครับอันล่างนะฮะ นี่ครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับก็จะมีรูปแบบนะครับของตัวกล่องสมบัติอยู่นะครับหนึ่งแมปจะมีหมดอยู่สามกล่องด้วยกันนะ เราสามารถที่จะกดดูได้นะครับว่ามันพูดถึงอะไรบ้างนะครับอย่างนี้ครับกล่องสมบัติตัวนี้มันบอกว่าถ้าเกิดเราทำได้ได้สองร้อยยี่สิบสองแต้มครับอันนี้ก็ได้สองร้อยยี่สิบสองแต้มครับอันนี้ได้สามร้อยหกสิบหกแต้มนะครับเนี่ยทุกแมปจะมีหมดนะครับอย่างละสามกล่องนะ ก็ไปลองหาดูกันได้นะครับเนี่ยนะครับมันจะมี stat ให้ด้วยแต่ละกล่องนะเปิดมาได้ของนะครับแล้วก็ได้ stat ด้วยนะครับยิ่งคุณเปิดเยอะนะครับพลังต่อสู้คุณก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็เมื่อเราเปิดครบสามกล่องนะครับเราจะได้ของรางวัลพิเศษอีกต่างหากนะฮะ ก็ไปลองกันดูแล้วกันนะฮะ ทุกแบบมีหมดนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้รับในส่วนของของพื้นเมืองนะฮะ อ่าเก็บสะสมมานะครับยิ่งดาวเยอะเราก็ยิ่งได้ในของรางวัลอีกนะฮะ อ่ามันเป็น อ่า achievement ครับในการสะสมของนะครับตามแมปตามป่าต่างๆนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักแมปหนึ่งแล้วกัน ก็ให้ทุกคนครับมาที่แมปนี้ก่อนก็ได้นะฮะ เป็นแมป Heartland ฝั่งใต้ผม warp ไปก่อนนะครับ แมปนี้ดีกว่านี่นี่นี่ป่าโมเอลนะฮะเดี๋ยวผม warp ไปเลยนะครับ แมปนี้ผมเพิ่งเปิดมาใหม่นะ ก็แมปนี้ครับก็จะมีในส่วนของกล่องสมบัติอยู่ด้วยกันสามกล่องเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกล่องแรกกันก่อนนะ อ่ะโอเคผมมาอยู่ที่อ่า หมู่บ้านแฟรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหากล่องสมบัติกันนะฮะจุดแรกเลยนะครับให้ทุกคนครับมาตามที่ผมจิ้มมาเลยทางด้านซ้ายนะฮะอ่า จุดนี้ครับจะมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยกันหนึ่งกล่องนะครับ เราก็กดจิ้มไปที่แผนที่นะแล้วก็กด เดินทางได้เลยครับมันจะวาร์ปนะครับ ไปยังจุดที่ใกล้ที่สุดหรือกดเดินก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมใกล้จะถึงแล้วนะฮะผมปักหมุดเวลาเห็นเป็นรูปธงไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของกล่องสมบัตินะครับ กล่องสมบัติอะมันจะเป็นสีสีม่วงๆนะ อ่านี่ครับผมเห็นแล้วอยู่ตรงหน้าผานะครับ เราต้องเดินไปตรงขอนไม้นะ กระโดดไปก็ได้นะครับ นี่ครับถึงแล้วเราก็กดเปิดนะแค่นี้เองนะฮะ อ่า ปึ้ง เนี่ยครับก็จะได้ของรางวัลเต็มไปหมดเลยนะฮะ ได้ทั้งทองได้ทั้งของนะ แล้วก็ได้ stat ด้วยนะครับ สองร้อยแปดสิบสี่ แต้มเลยนะฮะ โคตรเยอะเลยนะครับ อ่า บางกล่องนะครับอาจจะต้องใช้กุญแจนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะเปิดได้เลยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ จุดที่สองมาทางด้านล่างนะครับ อ่า นี่ครับ พอมาถึงนะครับ มันจะอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดินไปหน่อยนึง นี่ นี่ครับ อ่ะ ลืมบอกอีกเรื่องนึงนะครับ มันจะมีกล่องสมบัติที่เป็นเหลืองๆด้วยนะ อันนี้จะเป็นกล่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูก่อน มันไม่ใช่กล่องที่เราสะสมเมื่อกี้นะ มันจะได้ของแค่ชิ้นเดียวในการสุ่มนะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่กล่องที่เราจะหาคือกล่องม่วงๆนะ เป็นออโรรานะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมวนอีกทีนึง นี่แถวๆนี้แหละฮะ อ่ะ เดี๋ยววนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บางครั้งนะครับ เรา อ่า เดินมาเนี่ย เราอาจจะไม่เจอกล่องสมบัติก็ได้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยน channel ก็ได้นะฮะ บางครั้งกล่องเนี้ยมันมีคนมาเก็บก่อนหน้าเราไปแล้วครั้งหนึ่ง อ่า โอเค ผมเจอแล้ว มันอยู่ตรงนี้เองนะครับ นี่ ตรงโขดหินตรงนี้นะครับ ก็กดเปิดได้เลย นะ ได้ของมาเพียบเลยนะครับ แล้วก็ได้ stat อีกนะฮะ ปึ๋ง เห็นไหมครับ อีก สองร้อยเจ็ดสิบแปด เลยนะ ปาไปแล้ว ห้าร้อย กว่านะครับ ผมแค่เปิดกล่องสองกล่องเองนะ จุดสุดท้ายครับ จะอยู่ทางด้านนี้เลยนะฮะ มาตามรูปภาพนะครับ มันจะอยู่แถวๆต้นไม้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ อ่านี่ไงผมเจอแล้ว มันอยู่ทางด้านบนครับ เดี๋ยวเราหาทางขึ้นไปก่อนนะฮะ บางครั้งอาจจะต้องกระโดดนะฮะ มันจะมีจุดที่เราสามารถเดินขึ้นไปได้อยู่ต้องหาก่อนนะฮะ ขึ้นได้ไหม กระโดดกระโดดกระโดดไป เจ้าเหมียว เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะนี่น่ะกล่องสุดท้ายอยู่ข้างบนนะครับ เอาไม่ได้ บั๊กหรือเปล่า อ่ะขึ้นได้แล้ว โอเค เหมือนมันจะบั๊กบั๊กนิดนึง โอเคครับ อ่ะกระโดดกระโดดไป โอเค กล่องสุดท้ายครับ เปิดเลย นี่ครับ ได้อีกของรางวัลหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ stat ด้วยนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อเราเก็บครบสามกล่องแล้วเรากลับเข้าไปที่นะครับ สมุดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะ บันทึกผจญภัยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดรับของรางวัลกันอีกทีนึงนะฮะ นี่ครับ มันจะได้ของพื้นเมืองมาด้วยนะ อ่ะ เราไปเปิดที่กล่องกันนะครับ นี่ครับ พอเราเปิดครบสามกล่องนะฮะ เราจะได้ไอเทมพิเศษข้างบนอีกหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ ครบสามแล้ว อ่ะ เรามารับของรางวัลพิเศษกันนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ ก็มาลองทำกันดูนะครับ อันนี้ของพื้นเมืองที่เราเก็บได้จากกล่องนะฮะ เราก็มากดเปิดนะครับ สะสมไว้นะ เมื่อสะสมได้ดาวตามที่มันกำหนดเราก็ได้ของรางวัลเพิ่มเติมอีกนะครับ อ่า แจกและแจกอย่างเดียวนะ อ่า ในกล่องต่างๆมันจะมีคำใบ้นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ